อะไรหรอกค่อยๆแก้ไปมันมากคนก็มากความก็ซ้อมไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ซ้อมถ้าหนุมก็ต้องซ้อมเยอะๆแต่วันนี้ก็พักก่อนไงพรุ่งนี้ตื่นมาก็รู้ตัวก็ต้องซ้อมเยอะๆ พี่คนไหนว่างก็ให้ไปซ้อมเป็นคู่เลยต้องเครียดบอกเพราะต้องเครียดนป็นคนอยู่แล้วเป็นอะไรมาอะไรนั่งเครียดนะเรื่องเรื่องทีมด้วยและเรื่องเพลงตัวเองเรื่องเพลงตีมันก็ช้ากว่าคนอื่นอะในนี้แล้วไม่ต้องเครียดนางเพลงทีมนางก็ร้องตัวนางเอง นี่แม่งร้องน่าจะใส่รูปทุ่งก็ได้นะนี่ไม่ร้องอย่างนั้นวะเป็นแม่เขาเหนื่อยเขามไม่ได้เราอยากทำเียวรอกเอจริงไม่ต้องฟัหรอกร้องเปนจินตลาหรืออเพร้องไงนะจ้าไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับโอ้อโอ้จ้องแนขไม่อยากให้พี่ร้องหรอกเ ทำไ่เม yeah. ียนี่เพียนไม่ได้ร้องเมียนนะร้องเล่นรมองเลว่าร้องเปล่าเป็นระเปามาไม่เป็นดีเราฉันเห่นีเล่นหนัแว่ะมบบีมี หมดตัวเองดีกว่าทำเพลงพี่ดีที่สุดดีกว่าจริงปิมปิมคิดไปข้างหน้าเองมไกคิดไปไกลเอาแมงค์ค่ะพี่ให้เขาเข้มก่อนกอนละเอาเกิดนะคะเดี๋เกิดนะคะอ่าเหม็นเหม็นเลยเหม็นเหม็นเลยเหม็นผู้ทำให้มันทำให้มันเต็มที่ก่อนปิมเพราะว่าไม่งั้นถ้าสมมุติมันเป็นอย่างที่ปิมพูดจริงๆแล้วปิมต้องออกไปปิมจะมานั่งเสียใจว่าทำไม ถ้าเกิดวันนี้ไม่มานั่งร้องไห้แล้วลุกขึ้นซ้อมอ่ะอเข้าใจปะเวลามันมีค่ามากม,มันไม่มีเวลาทอกันหรอกเพราะเราแข่งกันทุกคนอืมเอาเวลาที่จะทอลุกขึ้นมาสู้ดีก,กว่าเพราะทุกคนก็สู้ทีมนันม้นเขายิ่งกดดันกว่าเราเยอะอืยิ่งถูกเปล่ะกดดันมาเยอะอ

แต่ไม่แม่ต้องแบบแเรม่มีความแบ่งแยกเลย่อนนหมทกเลยกินข้าวอยู่ด้วยกันไงล้างจานยังล้างด้วยกันกเล็รายการมันจัดเห้นลแบบนี้แหละปรอผู้ใหญ่ตรงที่เดิม